มื้อนี้เฮาเตรียมตัวย้ายบ้านนะครับ พ่อแม่พันธุ์หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับ ไปที่จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง ในกรงนะครับที่เฮาเตรียมไว้ก็จะเป็นกรงสามชั้นนะครับ ใส่หนู 10 คู่ครับผม สามชั้น ในนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ อายุ 3 ถึง 4 เดือนครับ 3 เดือนกว่าๆ พี่น้องนี่ เฮาก็จะใส่ไปนะครับ นี่ 10 โต 11 โตครับผม แถมให้ลูกค้านำตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็สิแล่นไปแล่นมาอยู่ในบ่อนี่แหละพี่น้อง นี่มันเป็นบ่อคู่นะครับเนาะ ครับ จะเอาใส่กรงนี่นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวเมียพี่น้องบัดนี้ นี่คือหนูตัวเมียนะครับ ทั้งเบิด 11 โตนะครับ เฮาสิคัดให้ลูกค้านะครับ ตัวงามๆ นะครับ ทรงดีๆ นะครับ สมบูรณ์สมบูรณ์ให้ลูกค้านะครับ จับใส่กรงเรียบร้อยครับผม หนูพุกยักษ์สกลนครครับผม พ่อแม่พันธุ์เฮามื้อนี้ย้ายบ้านไปอำเภอบ้านแท่นครับ จังหวัดชัยภูมิครับผม 10 คู่ครับผม แถมให้คู่หนึ่งนะครับ นี่งามๆ เลยครับผม ใส่เป็นกรง VIP ไปเลยนะครับ สามชั้นพี่น้อง กรงเปิดจะอยู่ทางด้านข้างแบบนี้ครับผม นี่หม่องเปิดมัน ยามเฮาปล่อยเฮาก็เปิดกรงออกเลยง่ายๆ ครับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นนี่ครับ เปิดออกปล่อยแบบนี้เลย บ่ต้องแกะกล่องออกนะครับ ห่อกล่องไว้ครึ่งหนึ่งบ่ให้เขาตกใจนะครับเนาะ แล้วก็ให้มีช่องระบายอากาศด้านข้างนะครับ แบบนี้ครับผม การส่งพ่อแม่พันธุ์ก็จะใส่อาหารเป็นหญ้าหวานอิสราเอลใส่ไปนะครับ รถส่งก็จะเป็นรถห้องแอร์อย่างดีมารับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องทุกคนที่ติดตาม แล้วก็เจ้าของกล่องกล่องนี้นำเด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ